เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ ที ดอท Garena ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สแลช เจ็ดสามห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์ แล้วเจอกันนะครับ
夜を覆うものさ、開けあがき影を恐れるなかれ。
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ThanaTos ในรายการเกียนไซเบอร์กับเกม PointBlank นะครับผมวันนี้เรามีผู้ช่วยมาแล้วนะครับผมหลังจากที่หลายๆคลิปผมโซโล่เดี่ยวมาตลอดนะฮะวันนี้ก็มาแล้วครับผมคุณแมวจอมพลังนั่นเองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นะครับผมวันนี้เราก็มีปืน สุดพิเศษมานำเสนอนะครับผมใน ตระกูล เอ เค นะครับผมซึ่งก็คือ เอ เค สี่เจ็ด Full Custom นั่นเองนะครับผม Full Custom ยังไง เอ่ออย่างแรกนะปืน เอ เค กระสุน สามสิบ นัด เปลี่ยนเป็น สี่สิบห้า นัดต่อแม็กกาซีนนะครับผม อย่างที่สองครับ เพิ่มกล้องนะครับผมเป็นกล้องรี เอ่อแบบ scope นะครับผม นี่ ปึ๊บ อ่าลาดอท scope อย่างที่สามนะครับผม เครื่องยิงลูกระเบิดครับ หนึ่งลูก มัน full ยังไงในเมื่อ เอ เค ไม่มีเลสเลเซอร์อ่ะ ไม่มีเลเซอร์อ่ะ มัน full ยังไงวะ น่าจะมีเลเซอร์นะจริงๆอ่ะ เออ สวยเลยจริงๆนะครับผม
ใช่
อ่ะครับ ต่อมาครับผม ไม่มีอะไรมากแล้ว มือตัวนี้ก็ราคาขายที่ สองร้อย บาทใน ราคาแบบ เขาเรียกว่าอะไร ก็ไม่แพงจากซีรีส์จากตระกูลปืนอื่นๆนะครับผม เป็นแบบถาวร สองร้อย บาท ก็ นะ เวลาเดินก็ค่อนข้างจะถือว่าหนัก หนักด้วยตัวปืนของ เอ เค อยู่แล้วนะครับผม แล้วหนักเครื่องยิงลูกระเบิดอีกลูกหนึ่งก็เลย ถือว่าเดินค่อนข้างช้านะครับผม ถ้าเกิดวิ่งเทียบกันแล้วนี่ ไหนลองวิ่งเทียบกันดีกว่า นะครับผม จุดแพงนะครับผม ถือมีดไปครับนะครับ
ไม่แข่ง
อ่าครับ ถอยซ้ายไปหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะติดครับ โอเคฮะ เราดูเลยนะฮะ เอาครับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ โอ้ โอ้ถึงได้พร้อมกันนะ แต่ว่า เอาเอาผมมันถือ เอ เค มันหนักกันไง ในการโยกนะครับผม
หนักมาก
ถือว่ามีปัญหาเลยทีเดียว แต่แต่ก็โยกได้ยกได้ระดับหนึ่งนะครับผมไม่ไม่ต้องคิดมาก เอาล่ะมาดูรอยกระสุนกันดีกว่านะครับผมตอนนี้ก็ มาแล้วฉายาทั้งหมดถูกถอดออกนะครับผมนี่ดูกำแพงกันเลยดีกว่า ดูทำไมกำแพงดูรอยกระสุนนี่ระยะกลางๆนะครับผมไม่ไกลมากระยะที่สามารถปะทะกับศัตรูได้ นะครับวิธีแรกครับกดค้างแบบไม่คุมปืนดูแรงถีบกันดีกว่านะครับผมจะเริ่มจาก แนวเส้นตรงนี้นะครับขอบของกำแพง ถือว่าค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับผมในระดับ นี้ จากตำแหน่งนี้นัดแรกก็ขึ้นไปอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ขึ้นไปเกาะกลุ่มอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับผมถือว่าค่อนข้างจะสูงครับไหนคุณลองยืนเทียบหน่อยครับคุณแมวจอมพลังฮะ นะครับกระสุนคุณอยู่ตรงนี้นะครับผมหัวกระสุนแต่กระสุนมันเลยไปอยู่โน่นเลยนะครับผมเราคิดพิจารณาเอานะครับว่ามันจะโดนหรือไม่โดน โอ้ ก็ไม่แปลกอะไรนะครับผมสำหรับปืน เอ เค ก็เป็นเป็นปกตินะครับผมสำหรับแบบนี้ <laughs> มามานะครับผมเรามาดูอีกด้านครับยืนอยู่ตรงนี้ครับยืนตรงนี้ครับเทียบเลยครับตรงนี้ครับโอเคฮะรอแถวนี้ฮะ ต่อไปนะครับเป็นการกดค้างแบบคุมปืนนะฮะ เราเล็งปืนจากระดับหัว นะครับผมแล้วเรากดค้างแล้วลากเมาส์ลงสวนทางกับแรงถีบที่เพิ่มขึ้นในแนวตั้งนะครับผมเราก็ทำอย่างนี้ครับ นั่นมีกระสุนโฉบไปแถวคุณด้วยนะ <laughs> มีหนึ่งนัดนะตอนนี้ดูที่กำแพงดูได้นะเนี่ย <laughs> หนึ่ง ถ้าอีกสักสองสามนัดอาจจะเพะน่าจะเข้าหัวนะฮะตอนนี้ก็
เมื่อกี้ไม่โดน
เกาะกลุ่มอยู่ในระดับพอใช้ได้กับระดับหัวแล้วนะครับผมก็ตัดปัญหาเรื่องการยิงเลยหัวไป นะครับ แบบที่สามนะครับผมติดบันไดแล้วเนี่ยมาดูด้านกลับด้านเดิม <laughs> นะครับ การคลิกย้ำๆแบบไม่คุมปืนในทีมแนวตั้งนะครับผม อ่า เริ่มจากด้านล่างเหมือนเดิมนะฮะ เส้นขีดด้านล่างนะครับ นี่ครับคือการคลิกย้ำๆแบบไม่คุมปืน กระสุนจะถีบแนวตั้งสูงมาก สูงเท่ากับระดับการกดค้างแบบไม่คุมปืนนะครับนี่ แบบนี้เลยพอๆกันเลยกับแนวระดับเดิมแต่ว่า คุณสมบัติของการคลิกย้ำๆหรือว่าความสามารถในการคลิกย้ำๆเนี่ยจะทำให้กระสุนเกาะกลุ่มเป็นเส้นตรงนะครับขึ้นไปเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะครับผมนี่ ก็ถือว่า พอใช้ได้นะ นะครับผมกับสูตรสุดท้ายนะครับ การคลิกย้ำๆแบบคุมปืนนะครับผมก็ ง่ายสุดละในการเล็งเป้าในการลากไปหาศัตรูได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเอ๊ะ ติ๊ก ติ๊กนะครับ มาดูรอยกระสุนกันดีกว่า นะครับผมช่วยยืนเทียบหน่อยครับ ยืนเทียบหน่อยครับโอเคครับ นะครับผมกะแล้วสุดระดับหัวนะครับ คลิกย้ำๆแล้วลากเมาส์ลงเล็กเพื่อสวนทางกับตรงนี้นะครับผมไม่ต้องลากไม่ต้องเราไม่ต้องลากจนลงมาสุดอย่างนี้ลากเร็วนะครับผมเราลากเรื่อยๆนะครับผม เราดูรอยกระสุนเป็นหลักนะครับ อย่าเพิ่งรีบแบบอย่างนี้ยิงลงไปเลยมันก็ลงเกินไปนะฮะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวอันนี้คือมากเกินไปนะเดี๋ยวนะเนี่ยอย่างเงี้ยคือคุณลากเร็วเกินไปคุณต้องกะค่อยลากเนี่ยลากนิดเดียว นะครับเนี่ย แค่นี้กระสุนก็จะเกาะกลุ่มระดับหัวได้แล้วนะฮะ อืม ถือว่า ค่อนข้างจะ ใช้ได้เลยในการยิงกดตัวมากกว่ากดหัวนะครับผมเพราะว่าด้วยจากตัวคุณสมบัติ เอ เค ซึ่งก็คือ power ถือว่าสุดจะแรงเลยทีเดียวนะครับในหนึ่งนัด <laughs> ด้วยกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง นะฮะ ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่นะกระสุน ไม่แน่ใจว่า ห้าจุดห้าหก หรือ เจ็ดจุดหกสอง นะ <laughs> ช่างมัน นะครับแต่บอกได้เลยว่า power สามสิบสาม นะครับผมต่อหนึ่งนัดนะ เอาละต่อไปนะครับผมเป็นการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดนะฮะคุณสเปกเตอร์ช่วยยืนสุดนู่นเลยครับ เราจะทำการทิ้งบอมกันแล้วนะครับ เราหาทำเลกันดีกว่า นะครับตรงไหนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะยิงทิ้งจากไหนดีเอาแนวราบเดียวกันแล้วกัน ตรงนู้นเลยได้ไหมตรงนู้นตรงนู้นสุดนู่นเลยโอเค นะครับผมการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับผมไม่ยากครับเล็งด้วยขีดเส้นล่างนะฮะ เส้นล่างสุดนะครับผมตรงปลายแหลมๆนะครับผมเป็นจะเห็นปลายแหลมเล็กๆนะครับ นี่คุณสังเกตเห็นไหม เส้นล่างที่ยาวที่สุดเนี่ยของตัวเป้านะ ลงมาล่างสุดเลยจะเห็นหัวแหลมๆเล็กๆนะครับผมอันนั้นจ่อไปที่หัวได้เลยครับ แล้วคุณนั่งเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ทำการคลิกนะครับโอ้ ตบโดนนะครับแต่ไม่ตายนะครับผมร้อยสามสองก็ถึงอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เหลือเท่าไหร่ครับเลือด
เหลือสี่
อ่ะเหลือสี่
สี่
มีเกาะใช่ไหม มีเกาะไหม เหรอ
เหลือสี่
เหลือสี่มีไม่ใส่เกาะไว้เปล่า
ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่เกาะร้อยสามสิบสองไม่ได้ใส่เกาะนะฮะเลือดเหลือสี่นะครับผมว่าก็เป็นการรู้กันนะครับผมว่า ยิงร้อยสามสิบสองไม่ตายนะครับ <laughs> แต่ก็ถือว่าทำให้บาดเจ็บหนักเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่าคุณยิงเครื่องยิงลูกระเบิดไปแล้วเนี่ยคุณสามารถงัดปืนหลักเนี่ยมายิงซ้ำต่ออีกนัดหนึ่งก็ปลิวแล้วนะครับ ไม่ต้องสะกิดหัวก็สะกิดขาหรือสะกิดปลายนิ้วก็เรียงแล้วครับผม <laughs> เป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่โดนระเบิดอัดหน้านะเมื่อกี้ฮะ ฮะ เหรอ
หน้าจอสั่นเลย
จอสั่นนะ เดี๋ยวเราตอนนี้ในคลิป เอ เค เราก็เห็นปืนแปลกๆนะฮะ เราดูนะครับ ดูนะครับ ดูเราดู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  ปืนตัวใหม่นะ บี สิบเก้า ไบเซนนะฮะผม ตอนนี้เราจะพูดถึงทิ้งท้ายเอาไว้แค่นี้กับคลิป เอ เค นะ เดี๋ยวผมจะออกให้ต่อเนื่องไงก็แล้วกัน นะครับผมสำหรับใครที่สนใจ เอ เค Full Custom นะ ข้อดีคือคุณสมบัติในการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดนะครับผม ถ้าคุณเล่นเป็นนี่ถือว่าโหดเลยทีเดียว เพราะว่าเป็น อ่า อ่าระเบิดกระสุนระเบิดที่สามารถทำลายล้างได้เป็นหมู่นะครับผม โดยเฉพาะการยิงกันแบบแมทคิว <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม ไปครับ เอาดิยิงไม่โดนเลยหยอดไม่โดนเลยยิงโดน
Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain killer.
ท็อปข้างบนมีสาม
Chain killer. Chain killer. Headshot. Chain killer. Chain killer. Chain. Double. Triple kill. Chain kill. Headshot. Triple kill. Double kill. Triple kill. Chain. Double kill.
Double kill. Headshot. Headshot. Chain headshot. Headshot.
Fire in the hole!
Headshot.
Remix, mix, mix.
Double kill. Triple kill. Headshot. Chain killer. Chain killer. Chain.
D J Banana Boat Remix, Mix, Mix. D J Banana Boat Remix, Mix, Mix.
D J Banana Boat Remix Mix Mix.